สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เก่งน้ำปิงครับ
ครับผม
เก่งน้ำปิงแล้วก็อะไรน้ำปิงเก่ง
ฮะเก่งน้ำปิงครับ
น้ำปิงเก่ง
อ่า
น้ำปิงเก่งเหรอ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ดอกไม้กระต่ายมันยังไงคะ
ผม
น่ารักดีครับต้องต้องถามคนรับหรือเปล่าจะมาถามคนให้ได้ยังไง
ก็น่ารักดี เขาก็ซื้อมาให้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็รู้สึกว่าเขาแบบ detail
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเก่งขึ้นเยอะ
เอ อเดี๋ยวนี้เขาแบบว่าสังคมหล่อๆหรือว่าน้ำปิง
สังคมหล่อหลอม ไม่รู้ว่าใครหล่อหลอมใคร แต่ว่าเขาเริ่มแบบเป็นคนที่ดีมากขึ้น น้ำเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็เพื่อพี่
เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครครับพี่เก่ง
ครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร
เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อน้อง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะอ่ะเป็นไงล่ะ
แรงมาก
ผู้มีอิทธิพล
ครับผม
เออ
ก็จะจะได้มีแต่สิ่งดีๆขึ้นครับใช
แสดงว่าเราก็หมายความว่าคือเขาก็มาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
่ เก่งว่ามันมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ทำให้เราสนิทแล้วก็เชื่อใจกันมากขึ้นครับอย่างเก่งรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่ารัก ที่
บัง
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำให้ใครนะ
อ๋อ
ใช่ก็
คนพิเศษว่างั้นคือจะบอกเขาว่าคนพิเศษ
ครับผม ก็มันมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเขาอินกับเทศกาลแล้วก็ ผมผมรู้สึกว่า ทำแล้วมัน มันมันดีอ่ะมัน
อ่ามันก็
มันเป็นการแบบให้กำลังใจอีกคนนึงมีอะไรที่จะได้ชวนคุยกันได้อะไรแบบเนี้ยฮะใช่ครับ
อ่าก็เริ่มตอนนี้เราเริ่มอินกับเทศกาลบ้างหรือยัง
ก็เริ่มอินนะเริ่มอินครับผม
แต่ว่าคือด้วยความที่แบบว่าเดือนกุมภานะมันทั้งวันเกิดมันทั้งแบบวาเลนไทน์อะไร
หลายอย่างเนาะ
ครับ ครับ
เราแบบเตรียมตัวเตรียมพร้อมอะไรยังไงแค่ไหน
ตอนนั้นเหรอฮะ
เพื่อน้องชาย
ตอนนั้นผมก็คิดไว้เยอะเหมือนกันทีแรกผมคิดว่าผมจะวาดรูป เพราะผมผมไปไปซื้อไอ้เนี่ย ไอ้ที่วาดอะมาแล้วก็ คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าไหวนะมันไม่น่าสวยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยเอองั้นเป็นดอกไม้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยให้ดอกไม้น้องเลยอะไรแบบเนี้ย ใช่ครับ
น้ำปิงพอ
ครับผม
รู้ที่มาที่ไปด้วยแล้วทั้งวันนั้นด้วยเป็นยังไงบ้าง เราคือผู้มีอิทธิพลต่อจิตใจของคนข้าง
เขาเรียกว่า กรรมการอึ้ง เราก็อึ้ง เพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะซื้อสิ่งนี้ให้ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะโผล่มา เพราะว่าเรา เราพย เราหลัง ๆ เราแบบไม่คาดหวังอะไรเลย จะไม่ซื้อให้ก็ไม่โกรธ
ครับ
จะไม่มา
ๆน้อยใจหรือเปล่าเราน้อยใจนะเราเสีย
ก็ไม่ว่า ไม่อยู่แล้ว แต่คือเขาก็มาแบบโดยแบบเซอร์ไพรส์
ครับ
เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย การ การให้ครั้งนี้มัน มัน มัน มันก็ เออ มันเป็นพัฒนาการที่น่ารักดีสำหรับเรา ที่เราเห็นเขามาตั้งแต่แรก ซึ่งเขาจะไม่น่าทำอย่างงี้แน่นอน ใน ในเขา ในแบบช่วงแรกอะ
พี่เก่งวันนั้นกับพี่เก่งเวอร์ชั่นนี้อะไรเงี้ยน้ำปิงยังไงบ้าง ความรู้สึกที่แบบมีให้พี่เก่งนะวันเนี้ย
ก็สบายใจขึ้นเรื่อยๆครับ เมื่อก่อนมันจะมีบ้างแหละที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง เราไม่รู้ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงอะไรเงี้ยแต่
แล้ว
ครับ
หลังๆก็ยังไม่รู้หมดหรอกแต่ว่าเราก็พอจะเดาใจออก
ตอนนี้เรารู้ว่าเขาคิดยังไง
เพราะเราก็อยู่ด้วยกันเยอะเราก็พอจะ
ครับ
พี่ได้ไหมพี่พี่ก็ไม่ค่อยรู้เขาคิดยังไงหรือว่าเขาคิดยังไง
เขาคิดว่าน้ำปิงน่ารัก
อ๋อ หรือเปล่า
แล้วน้ำปิงนั้น เป็นคนที่มีจิตใจดี ทำบุญ สุนทาน และน่ารักทะนุถนอม เอาถูกไหมเนี่ย
ถูกถูกถูกครับ
โอ้โหไปเรื่อยแล้ว
ได้
ก็ประมาณนี้ครับยังอ่านใจเขาไม่ออกหรอก
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่เขามาไม่นานมากขนาดนั้น
อ่า
ยังยังมีเวลาให้แบบเราได้รู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกเยอะฮะ
ครับ
สุดท้ายละกันอยากให้แบบว่าน้ำปิงพูดถึงพี่เก่งเวอร์ชันนี้นิดนึงสั้นๆแล้วก็พี่เก่งพูดถึงน้ำปิงเวอร์ชันนี้สั้นๆ
ครับ
ก็อยากหอมมากร้านข้าวร้านไหนเนี่ย เอาดีๆ
เขาให้พูดถึงพี่
อ๋อ คือก็พี่เก่งในเวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่หิว
เออก็จริง
แล้วก็
เป็นเวอร์ชันหิวบ่อย
หมายถึงว่ามีความหิว หิวที่อยากจะทำงาน มีความแบบ passion นี้ไง ซึ่งนั่นแหละครับ ก็อยากให้เขากินข้าวเยอะๆน้ำปิงก็อยากกินข้าวเหมือนกัน
ครับ
ก็ขอบคุณมากที่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นครับ
ครับผม
เพื่อนหนู
เพื่อน้ำปิง
ใช่
เพื่อทุกคน เพื่อชีวิตพี่เก่งในอนาคตครับ
พี่เก่ง
เก่งก็รู้สึกว่าเขาเป็นเวอร์ชั่นที่ที่หิวเหมือนกันเพราะว่าไอ้ร้านที่เราไปกินด้วยกันบ่อยๆอ่ะมันก็เป็นร้านที่รู้สึกว่าวันนี้มันน่าจะเป็นร้านที่เราจะไปกินอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากลิ่นหมูทอดหอมมากครับผมก็นั่นแหละอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่เรากินเยอะขึ้น
ตำกุ้งสด ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดกับตำเส้นเล็ก
คอหมูย่าง
คอหมูย่างอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่กินเยอะทั้งสองคนครับ
ลาบเป็ดอะไรเงี้ย
อืมเนาะ
แคปชั่นความหวานของฉันต้องเปลี่ยนเป็นแคปชั่นความหิว
<chuckles>
ร้านอาหารโอเคขอบคุณค่ะค่ะถ่ายรูป
ขอบคุณครัับ
ขอบคุณคร บ